เฮ้ย ทำไมรอบนี้ได้เสื้อมาแต่ละตัวไม่สวยเลยอะ
ใจเย็นก่อนนะพึ่ง
จะให้ใจเย็นได้ไง ดูดิ คอก็ย้วยสีก็ซีดหมดแล้ว สภาพแบบนี้ยังไงก็ขายไม่ออกหรอกแล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายหนี้ล่ะ
เดี๋ยวเราค่อยคิดเอาก็ได้พึ่ง เราไม่เจ๊งหรอกนะ
พึ่งอยู่บ้านหรือเปล่า
ปีใหม่น่าจะมาหา
แกกินนี่ก่อนนะ จะได้มีแรง
แกกินเถอะ ฉันกินไม่ค่อยลงอ่ะ
กินหน่อยนะ สักคำหนึ่งก็ยังดี ไม่งั้นเสียน้ำใจแย่ ฉันอุตส่าห์ขับไปซื้อเจ้าโปรดที่แกชอบเลยนะ
หืมไม่เห็นจะต้องไปไกลขนาดนั้นเลย
ก็ฉันอยากให้แกได้กินของอร่อยๆ ฉันรู้นะว่าช่วงนี้แกเครียดเรื่องธุรกิจ แต่ยังไงก็สู้ๆนะ มันก็ต้องมีทางออกแน่นอน ฮึบไว้สู้เพื่อลูกนะ ถ้ามีอะไรก็บอกฉันได้นะ ถ้าฉันช่วยได้อะก็จะช่วย
ขอบใจมากนะปีใหม่
เป็นไงแม่ครัวของฉัน
ฉันก็กำลังลองทำอยู่นี่แหละ
งั้นยังไงฉันเลิกงานแล้วไปช่วยขายนะ
โอเคได้เลยจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จะขายได้ไหมเนี่ย ดูไม่ค่อยน่าซื้อเลย เอาวะ สู้ๆ ข้าวกล่องไหมจ๊ะ มีทั้งผัดกะเพราแล้วก็ผัดน้ำมันหอยเลยจ้า เข้ามาซื้อก่อนได้นะ รับอะไรดีคะ
เอาข้าวกะเพราสองกล่องจ้ะ
ได้ค่ะ 40 บาทค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
กันมาแล้วครับ ไหนขายวันแรกเป็นไงบ้าง
เพิ่งขายได้แค่2กล่องเองอะ
งั้นเดี๋ยวกันขายต่อเอง พึ่งจะได้ไปพักด้วย ข้าวกล่องไหมครับ มีทั้งผัดกะเพราผัดน้ำมันหอยเลยนะครับ
อ้าวปีใหม่ ทำไมมาไวจัง
วันนี้รถไม่ค่อยติดอ่ะ แล้วนี่ขายเป็นไงบ้าง
ตอนแรกฉันก็คิดว่าจะขายไม่ได้เลย แต่ก็ขายได้ไป2กล่องแล้วอะ
รับอะไรดีครับ
กะเพราสองกล่องครับ
ได้ครับผม ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
จริงๆ ฉันต้องขอบคุณแกนะ ที่ให้เงินมายืมขายข้าวกล่องอะถ้าไม่มีแกฉันก็ไม่รู้จะทำไงกับชีวิตดี
โห เรื่องแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก ไว้ถ้าแกเป็นเถ้าแก่ร้านเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยเปิดสาขาร้านให้ฉันละกัน
ได้สิ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเพิ่งเอาข้าวกล่องไปส่งให้ที่ออฟฟิศนะคะ โอเคได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลปีใหม่ ฉันโอนเงินไปให้แกแล้วนะ เข้าหรือยัง
อ๋อ เข้าแล้ว นี่แกเอาเงินไปจ่ายหนี้เก่าหมดแล้วเหรอ ถึงเอามาคืนฉันเนี่ย
ใช่ วันนี้ฉันขายได้เงินครบพอดีเลย
โห เก่งมากเลยค่ะเพื่อนสาว เพิ่งเริ่มธุรกิจก็เคลียร์หนี้หมดซะละ
ก็เพราะแกนั่นแหละ ยังไงก็ขอบคุณแกนะที่ช่วยเหลือฉันอะ
จิบจอยน่ะแค่เห็นแกไปได้ดีฉันก็หมดห่วงแล้ว
นี่ไงสร้อยข้อมือที่บอกว่าอยากได้
สวยจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะกัน กันน่ารักที่สุดเลย
มาเดี๋ยวกันใส่ให้นะ
กัน นี่มันอะไรอ่ะ
พึ่ง
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เพิ่งถามว่าเมื่อไหร่ แล้วนี่ซื้อของให้มันด้วยเหรอ
นี่การเอาเงินเมียตัวเองที่หามาแทบตาย มาเปย์ของให้ผู้หญิงคนอื่นแบบเนี้ยเหรอ แล้วคนข้างๆเนี่ยก็ดูไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรด้วยนะ
ไหนๆก็รู้แล้ว กันว่าเราเลิกกันไปเถอะ
นี่กันจะทิ้งพึ่งกับลูกจริงๆเหรอ ฮะ ขายถูกกว่าเหรอ
ใช่ โคตรแย่เลยอะเอาสูตรร้านอาหารแกไปเปิดยังไม่พอ ยังมาขายตัดราคาอีก
หรือว่าฉันจะเลิกขายดีอะแก
เฮ้ย แกอย่าเพิ่งท้อสิพึ่ง สู้เพื่อเจ้าตัวเล็กหน่อย
แล้วฉันจะทำไงดีอะแก
ฉันว่าไอเดียอาหารคลีนแกเนี่ยต้องปังแน่ๆเลยอะไปเอามาจากไหน
ฉันเห็นว่าคนสมัยเนี้ยเขารักสุขภาพกัน อีกอย่างฉันก็ท้องด้วย ฉันเห็นว่าไอเดียเนี้ยมันดี ก็เลยเอามาทำขาย
งั้นเดี๋ยวฉันเอาไปขายเพื่อนที่ออฟฟิศด้วยจะได้เพิ่มฐานลูกค้าให้แก
อืม ขยันขนาดเนี้ย เดี๋ยวฉันเพิ่มค่าหิ้วให้แกเลย
อืมพูดแล้วนะ
มีค่าแรงแกนะ ชิมแล้วเป็นไงก็บอกฉันด้วย
โอ้ยใช้วัตถุดิบดีแบบเนี้ยยังไงก็อร่อย
กันไปซื้อหมูสดสัก5 โลนะ เมื่อวานขายหมดเกลี้ยงเลย
ได้ครับ เออ ทราย กันว่าเราลองลดต้นทุนดูดีไหม อย่างใช้วัตถุดิบที่เกรดต่ำลงแบบเนี้ย
พวกเศษหมูหรือหมูบดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ยังไงลูกค้าก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเราขายถูกอยู่แล้วไง ถ้าลดตรงนี้ได้นะ เราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้น
ก็ดีนะ ลูกค้าเราเยอะอยู่แล้ว ถ้าเราขายแบบนี้ได้ เราจะได้รวยสักที
นี่พวกแกเอาอะไรมาให้ฉันกิน รสชาติห่วยแตก หมูก็มีกลิ่น ผักก็เหี่ยว
อ๋อ ขายราคานี้ก็แบบนี้แหละ จะให้ฉันใช้หมูจากฟาร์มนอกหรือไง
แต่เมื่อก่อนมันดีกว่านี้ไง เนี่ยเอาไปให้หมากินนะ มันยังดมแล้วเดินหนีเลย
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน คนอื่นเขากินกันเยอะแยะ
ถ้าเอาของถูกมาขายหวังกำไรแบบเนี้ย ฉันขอให้เจ๊งเร็วๆก็แล้วกันนะ
กันทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่วันนี้หรอก ไม่มีตั้งแต่วันนั้นแล้ว <sighs> โหย ไม่น่าเลย
แล้วเราทำงานกันดีอ่ะทรายก็ลาออกจากงานแล้วด้วย
ได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ว่าไงจ๊ะคุณแม่วันนี้ขายดีไหมเอ่ย
ฉันก็ขายได้เรื่อยๆอะจ้ะ
ได้ข่าวว่ากำลังจะขยายสาขาด้วยนี่
โห ข่าวไวเชียวนะ สำนักไหนเนี่ย แล้ววันนี้แกจะกินอะไรจ๊ะ เดี๋ยวฉันทำให้
ไม่ต้องหรอกฉันแค่มาหาเฉยๆอะ
ทราย อย่าทิ้งพี่ไปเลยนะ
ฉันเสียเวลากับพี่มามากแล้ว พาฉันมาลำบาก
งั้นเราไปหาทุนเปิดร้านกันใหม่นะ เผื่อว่าจะได้ขายดีขึ้น
ไม่เอาด้วยหรอก ฉันอยากอยู่เฉยๆแล้วมีคนเลี้ยง พี่เลี้ยงฉันได้ปะล่ะ เฮ้ยเสียเวลา
ขอบคุณค่ะ เป็นไง ขายดีไหม
ขายดีอยู่ค่ะพี่ ในแอปก็ขายดีมาก
อ่ะ นี่ ลองชิมหน่อย ผลไม้สกัดเย็น พี่ว่าจะเอามาขายที่ร้าน
อืม อร่อยดีนะพี่ สดชื่นมาก
สูตรเนี้ยพี่ทำเองเลยนะ พี่กะว่าจะเอามาขายที่ร้านอ่ะ จะได้ครบ มีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่ม
อ้าวแกออกมาร้านไม่บอกฉันเลยนะ
ฉันแวะมาแป๊บเดียวอ่ะ พอดีผ่านมาทางนี้
อืมโอเคมานั่งเมาส์กัน เออนี่แกได้ข่าวเรื่องกันไหมตอนนี้ถูกทรายทิ้งแล้วนะได้ข่าวมาว่า เมาแบบเสียผู้เสียคนเลยอะงานการไม่เอาเลย
ช่างมันเถอะ มันจะเป็นยังไงก็ช่างนะ ตอนเนี้ยฉันสนใจแค่ลูกคนเดียวก็พอ ตั้งแต่ฉันมีลูกนะ ลูกก็ทำให้ฉันสู้ได้กับทุกเรื่องเลย ได้ทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจ
เดี๋ยวพอลูกแกโตมานะเขาก็จะรู้เองแหละว่ามีแม่ที่เก่งแล้วก็รักเขามากที่สุด